นะครับ ตอนนี้อยู่กับ PXEW ครับ และเราก็มีนักแข่งกีฬา e-sport ชื่อคุณภูมิ แล้วก็คุณพีนะครับ คุณพีกับคุณโดมจะอยู่ทีมเดียวกันนะครับเอาละครับ
ใช่หรอ
ใช่ครับ
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะพี่ ขอสัมภาษณ์นักกีฬาหน่อยครับ
สัมภาษณ์นักกีฬาก่อนแข่งนะครับ นักกีฬาครับ นักกีฬาครับ
นัวเนียครับนัวเนีย
โนเนียครับจังหวะนี้ครับนักกีฬาได้บอกเอาไว้
ยังไอสัตว์
เอายังครับปุ๊บเอาตอนวันนี้ได้เริ่มแข่งนะครับ เอาไงครับ ต่อครับเด้งครับเด้งครับ เอาละครับนักกีฬาโดมเอ๋อครับ เอาไอ้เคียนั่นมันในภูมินี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอกหลอก
นั่นมันในภูมิครับ
กูอยู่ฝั่งนู้นครับ
เอาละครับนักกีฬาภูมิโดนลุมครับ ครับ
จะคอโต๊ะทำไมวะที
เอาละครับได้ไปหนึ่งแต้มครับใครโดนวะกูไม่ทันดู
ทีมพี่กับทีมใครวะไอโดม
ครับ ทีมบีกับทีมโดมได้ไปนะครับ และทีมภูมิกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบครับเพราะว่ามีแค่คนเดียว แต่ว่านักกีฬาภูมิก็มีความมั่นใจอยู่ในตัวเองสูงครับ ตอนนี้มันก็ได้เด้งไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บ
เอา
ภูมิเอ๋อครับ
เข้าตัวเองเอาเอา เอา
จังหวะนี้นะครับก็ได้ใช้ทักษะความรู้ที่เขามีทั้งหมดเอาละครับธีรพลตีมั่วครับ จะทำสนามเขาเสียหายหรือไม่ มาติดตามกันต่อนะครับ คุณโดมไม่มีประโยชน์อะไรมากเลยนะครับ เอ้าจังหวะนี้มีลูกมาเพิ่มครับ เป็น3ลูกครับ นักกีฬา2-1นั้นมึงเงี้ย
ต่อ
เอาละครับจังหวะนี้ไม่มีใครยอมใครครับ คุณโดมก็แบกกระเป๋าทำไมก็ไม่รู้ครับ
แอบเข้าไปลูกหนึ่งแล้ว
เอาละครับเอาละครับขณะนี้เราอยู่กันที่ซีคอน <laughs> ซีคอนบางแคครับ เจอได้
แสดงว่าจังหวะนั้นเนี่ยที่กูเฟี้ยวจัดเลย
โอ้คุณภูมิ
ก็
แม่งออกมาเยอะมากไงเฮียเวนเนี่ย
ตีมั่วคุณภูมิตีมั่วอย่างเดียวเลยครับ
แต่แต้มมันนำ
กูดูออกมาห้าลูกแล้วตลก
ปึ๊บเอาบอลมาชนกันครับ เล่นแบบไม่มีกติกา เล่นแบบ 2-1 และข้างๆนั้นก็เป็นโรบินสันนั่นเอง
ดูเข้าไปแล้วเข้าไปได้ไงเนี่ย
แต่ที่แน่ๆก็คือภูมิกำลังจะแพ้นะครับ
แพ้ไม่ชนะ
แพ้อะไรอะมันนำ7เนี่ย8แล้วเนี่ย
ไอ้แพ้ตรงไหนอยากรู้อะไรแพ้วะ
เรา จังหวะเนียน
2-1ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะยังไงคะแนนก็เป็น8-2อยู่ดี เพราะนักกีฬา2คนที่ชื่อภูมิกับพีกำลังสู้กันอย่างนัวเนีย
ภูมิพีอะไรโดมพีโอ้ย
ส่วนโดมกับพีที่เล่นด้วยกันนะครับ ตอนนี้เล่นโง่มากครับ
ไอ้เหี้ย
เอาละครับ
เอาคนภาคเนี่ยครับ คนภาคเนี่ยครับ
ขณะนี้พีก็ต้องยืดตัวนะครับ เพราะว่าตัวเขาสั้นเกินไปครับ
ไม่ได้ตัวจะโกงไอ้
นักกีฬาได้ออกมายอมรับแล้วครับ ว่าเขาจะโกงครับ
เฮ้ยว่าคุณโอ้ยไอ้
นักกีฬาโดมก็ได้เอาแล้ว
น่าเขาไปรับลูกของ มาสุดยอดการตี
ในขณะนี้
โอ้ครับตีลูกมั่วนัวเนียไปหมดครับ
นี่
ตอนนี้9-8แล้วครับผม
ขณะนี้คะแนนได้มาตีสู่ตีเฉยเป็น9-8ครับ
เก้าเก้าแล้ว
โอ้โหดู
ทำยังไงไม่รู้มันกลายเป็น9-10ครับภูมิกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบครับเอาละครับจังหวะนี้คดีพลิกครับ
เกมแล้วเป็นเกมโอ้โห ไม่คือพวกกูอะสงสารพวกมึงคนเดียวพวกกูเลยปล่อยแต้มนำไปก่อน
ครับ อ๋อ พูดง่ายๆก็คือตอนแรกที่เล่นโง่ครับเป็นการแสดงนะครับ
เฮ้ยไอโดมชี้
มันคือ acting ครับ
โอ้ย
นี่ครับ
เครื่องของมือแตก
นี่ภูมิเอาจริงครับแต่คะแนนก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไร
ติดประสาท
ไอ้เหี้ยไม่ออกไปเรื่อย
มาก นี่ นี่
ลูกสุดท้ายเดี๋ยวลูกสุดท้ายเกมนี้ลูกอะไรได้จบ
นี่ 3 2 1ปุ๊บ
จบ
ตังหมดต้องหยอดใหม่อ้าวมันมาต่อมันยังไม่จบครับต่อครับจังหวะนี้
จบไปเฮียแล้ว มาต่อ
นักกีฬาภูมิเริ่มใส่ความมั่นใจลงไปครับ
ปวดหัวว่ะ
นักกีฬาพีกับนักกีฬาโดมครับก็ยังสู้ต่อไปเรื่อยนะครับ แม้จะไม่อ่อนข้อให้เขาก็ตามครับแต่นักกีฬาภูมิก็ไม่เคยยอมแพ้ครับ
ๆเฮ้ยว่าไม่เสมอกันปะวะ เฮ้ยอ๋อมันจบที่15 แต้ม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มาแล้วครับ
เอายังมาต่อ
นักกีฬาพีครับเริ่ม <laughs> บอลเอานอกสนามครับออกไปจัดไปครับจังหวะนี้
โอ้
นักกีฬาพีจะไม่ยอม
มีช็อต replay มีช็อต replay เมื่อกี้เรา replay ให้
เฮ้ยเกมลูกสุดท้ายแล้วป่ะ
เดี๋ยวเราจะ flashback ไปดู นักกีฬาพีแกล้งงงครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ตัดสินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
กูไม่ทำออกไอ้เหี้ยภูมิทำออก
เอา
เอานักกีฬาโดมครับ
ไอ้โดมงงไอ้โดมงง
นักกีฬาภูมิเอานะครับจังหวะนี้เอาไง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 โอ้ยจบไปที่สกอร์15-14ครับนักกีฬาพีกับนักกีฬาโดมเป็นฝ่ายชนะครับ
ขี้โกงไอ้เหี้ย ไอ้ขี้โกงสองคน
ครับ ขอฟังเสียงคุณโดมหน่อยครับ
กูไม่อยากเล่นเลยเฮียตอนแรกกูก็คิดว่าแม่งจะเล่น
จบครับนักกีฬาพีเลยจะบอกไหมครับ
นี่ครับนี่ครับมีอยู่ครับ
ครับครับ น่าเกลียดสุดๆไปเลยครับ นักกีฬาภูมิมีอะไรจะพูดก่อนจบไหมครับ
ครับผม
ครับผมเอาละครับมาดูจูบอันหวานหอมของเขานะครับจูบ
อย่าเพิ่งเลย กูจูบทำไม
จะทำลงไปตอนนั้น
กูไม่รู้คิดอะไรอยู่วะ
ช่วงสุดท้ายนี้ก็ขอให้จบไปด้วยความสนุกของ
เฟรมตัดออกด้วย
PXEW นะครับอาจจะมีคลิปน้อยหน่อยแต่ว่าก็สนุกเช่นเดิมนะครับครับสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ